มีหลักธรรมะสั้นๆที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้นะเกี่ยวกับการปฏิบัตินะ พระองค์ตรัสเกี่ยวกับการปฏิบัตินะเหมือนกับการที่เรา ไปจับนก นะพระองค์ตรัสอย่างไรอ่ะมาฟังกันนะ พระองค์ตรัสกับพระอนุรุทธะนะว่าดูก่อนอนุรุทธะ นะ เรานั้นไม่ประมาท นะ เรานั้นได้มีความรู้ดังนี้ว่าความเพียร ที่ปรารภเกินไป ได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วนะ ก็ความเพียรที่ปรารภเกินไปนั้นเป็นเหตุให้สมาธิของเราเคลื่อน นะ เมื่อสมาธิเคลื่อนแล้วแสงสว่างและการเห็นรูปจึงหายไปได้ นะ ดูก่อนอนุรุทธะนะเปรียบเหมือนบุรุษนะ บุรุษเอามือทั้งสองเนี่ยจับนกคุ้มไว้แน่น นะ นกคุ้มนั้นก็จะถึงความตายในมือนั่นเองฉันใด ดูก่อนอนุรุทธะฉันนั้นก็เหมือนกันนะ ความเพียรที่ปรารภเกินไปนั้น เกิดขึ้นแก่เราแล้ว นะ ก็ความเพียรที่ปรารภเกินไปเป็นเหตุให้สมาธิของเราเคลื่อน เมื่อสมาธิเคลื่อนแล้วเนี่ยแสงสว่างและการเห็นรูปจึงหายไปได้เราจักทำให้ไม่เกิดวิจิกิจฉา อมนสิการถีนมิทธะความหวาดเสียวความตื่นเต้นความชั่วหยาบ และความเพียรที่ปรารภเกินไปเกิดขึ้นแก่เราอีก อนุรุทธะ นะเรานั้นเป็นผู้ไม่ประมาท นะ เรานั้นมีความรู้ดังนี้ว่าความเพียรที่ย่อหย่อนเกินไปนั้นเกิดขึ้นแก่เราแล้ว ก็ความเพียรที่ย่อหย่อนเกินไปเป็นเหตุให้สมาธิของเรา เคลื่อน นะเมื่อสมาธิเคลื่อนแสงสว่างและการเห็นรูปจึงหายไปได้ อนุรุทธะนะเปรียบเหมือนบุรุษจับนกคุ้มหลวมๆนกคุ้มนั้นต้องบินไปจากมือของเขาฉันใดนะฉันนั้นก็เหมือนกัน ความเพียรที่ย่อหย่อนเกินไปแลเกิดขึ้นแก่เราก็ความเพียรที่ย่อหย่อนเกินไป เป็นเหตุให้สมาธิของเราเคลื่อน เมื่อสมาธิเคลื่อนแล้วแสงสว่างและการเห็นรูปจึงหายไปได้ เราจักทำให้ไม่เกิดวิจิกิจฉา อมนสิการถีนมิทธะ ความหวาดเสียวความตื่นเต้น ความชั่วหยาบความเพียรที่ปรารภเกินไปและความเพียรที่ย่อหย่อนเกินไป เกิดขึ้นแก่เราได้อีก นะนี่คือพระสูตรเกี่ยวกับการจับนกนะเพราะฉะนั้นในการปฏิบัตินะ เราจะไม่เป็นผู้ที่ปฏิบัติที่ใช้ความเพียร มากเกินไป เพียรเกินไป และจะไม่ใช้ความเพียรที่ย่อหย่อนเกินไป น้อยเกินไปนะเปรียบเสมือนการจับนกนั่นแหละ ถ้าจับนกด้วย มือที่แน่นนะสองมือที่กำนกไว้แน่นนกก็จะตายคามือ ส่วนการจับนกที่ใช้มือจับนกแบบหลวมๆนกก็จะบินจากมือเราไปเพราะฉะนั้นให้จับพอดีพอดี เหมือนกันการปฏิบัติก็ให้ต้องเดินสายกลางนะ สายกลางก็คือมัชฌิมาปฏิปทานะส่วนสุดโต่งสองข้างที่พระองค์ทรงห้ามไว้นะ ความย่อหย่อนก็คือกามสุขัลลิกานุโยค ส่วนความตึง นะความเครียดก็คืออัตตกิลมถานุโยคนะเป็นส่วนสุดที่ผู้ปฏิบัติไม่ควรไปข้องแวะนะ ดังนั้นการปฏิบัติก็ให้เหมือนกับการจับนกคุ่มนะที่ไม่จับแน่นเกินไปและไม่จับหลวมจนเกินไปให้จับกลางๆนะนี่คือธรรมะสั้นๆที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้ ขอให้ติดตามธรรมะที่มีประโยชน์นะในลำดับต่อไป นั้นและที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ